สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นเล็กน้ำใสกับแม่ติ๋วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้หกสิบบาทนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ผักมาเป็นสวนเลยนะคะ นี่ค่ะมีทั้งกะหล่ำปลีผักกาดขาวหอมรวมแล้วก็ถั่วฝักยาวพริกกี่จ้ะกินกับกะปินะคะมาค่ะมาอืม ผักก็มีถั่วงอกสดนะคะร้านค้ามาให้ให้มาค่ะ โหระพามาเป็นถุงค่ะถุงก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินกับแม่ติ๋วค่ะ หอมเสิร์ฟไปหน่อย นี่ค่ะหลายหลายค่ะพี่น้องจ๋าอืม พี่น้องมาสดน้ำยายติ๋ว ปรุงกับเผ็ดนะคะ เผ็ดซีดๆเลยนะคะอืม ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะคะ
我从二十多岁开始。
อากาศร้อนแม่ติ๋วก็ต้องได้ไปลื้อเสื้อมากระแรงมาใส่เด้อค่ะเด้อ อืม
虽然他
ก๋วยเตี๋ยวเส้นท่าบ่อนะคะ
然后突然会觉得怎么样，又怕我压根就没有，只靠情才明白了真情。
พริก
这么些年来，个人真心的发现，就是要
แม่ติ๋วชอบกินถั่วงอกสดนะคะ ลงเลย
可想而知，
โหระพา
再加上他那个还没有抢，而且我也喜欢，想对人家就是要睁开一个事情，睁开对我提出来说是一个好机会，就算上
แพรว
谁要选择，别管许多多用心，平时接受，我想要
ผลไม้
觉得这个事儿吧，你完成想别着急。
อืม
反正无论你做什么决定，我都是站在你这边的。
ลืม พี่น้อง ย่ามใดย่ามนั่นจ้ะ ขนมสองเม็ด ขนมลดความสวยค่ะ สวยเกิน ทั้งสวยทั้งหวานนะคะ ได้กินขนมลดความสวยสองเม็ดจ้ะ
这个事儿
เออ ดังบ่มีเนาะค่ะเนาะแว่นตากันเลยแล่นเที่ยวแลนลง มีทั้งตับนะคะ มีทั้งสามสิบกีบค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดก๋วยเตี๋ยวรวม ถูกมากค่ะ แต่ก่อนแม่ติ๋วกินตั้งแต่แกขาย ขายสี่สิบห้าบาทไหมตอนแรกโอ้
สี่สิบ
สี่สิบบาท ตอนนี้ขึ้นห้าสิบห้าค่ะ
好了好了，你放心，这曹永元只是做过手术，等于做手术啊，别担心。大爷，
แพ้วแพ้ว
该走了，哎，不能带，你们的衣服都脱了吧？穿病号服。
ผลไม้
行，我说了，不管，我会告诉你啊，放心，我这两天不会来。加油啊！挂了，拜拜。
พริกกี่ก็มีเด้อ อืม
你怎么口气比我还大呀？直接进决赛了。
ถั่วฝักยาวก็มี
下是比赛。
对不起。
Ladies and gentlemen, the next game of the Women's Nine Ball Open is about to begin. First of all, let's welcome Liu Yong. Last time in this game, she has defeated many veterans as a young player and finished as a runner-up. She is definitely a dark horse. This year, she's back and currently shining in the top five of the world ranking. As a talented young prospect, she is a new hope of the Chinese team,
มิ้น หรือสะระแหน่
winning the championship this year.
And her opponent is Ashley, who has won two championships and three runner-ups in her professional career. We didn't expect that the last game in this stage would be just as exciting as the final.
What a pity that only one of these two good players will advance to the next stage of the tournament.
รู้สึกว่าเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง
The next game of the Women's Nine Ball Open begins now.
Ashley is the breaker. We apply the rules of winner break to this tournament.
แต่สดน้ำมันหอนไม่แห้งจ้ะพี่น้อง บ้านแม่ติ๋วเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาด รอก่อนขึ้นไปตอนนี้ร้อน
It is fair to say that she has no quick advantage as Ashley with the first
อืมพี่น้องจ้า แซ่บ กินเพื่อน
Ashley has done a really great job today.
แม่ติ๋วขอจบคลิปจ้ะพ้อกันคลิป หน้าเนาะค่ะเนาะ
We are right track
ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า
still the breaker.
มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำใสกับแม่ติ๋วค่ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ love love ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ค่ะทุกกำลังใจ